เครื่องเสียเกียร์พังช่วงหลวมจ่ายเป็นแสน ซื้อรถเบนซ์มือสองเจอกันแทบทุกคน
ครับ
และถ้าหากว่าซื้อกับช่างนัทชัดเจนเจ้าของอู่ Benz VIP แล้วก็โดนเป็นแสนหรือไม่
ไม่โดนแน่นอน
ไม่โดนแน่นอน
ครับ
จริงหรือมั่ว
จริงครับ
วันนี้ท่านผู้ชมถ้าหากว่าอยากจะซื้อรถเบนซ์มือสองนะวันนี้ผมมีทางเลือกใหม่ให้กับท่านผู้ชม
อืม
โดยเฉพาะคนที่ชอบรถเบนซ์ใช้แล้ว
ใช่
อย่างคลิปนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนั่นก็คือ
อืม
ซี แอล เอสสองห้าศูนย์
ครับ
cdi
ถูกต้อง
ตัวนี้เป็นตัว Luxury
ครับ
เน้นความสวยงามปี
อืม
สิบสองจุดสิบสอง มาพร้อมกับเลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น มือเดียว สีเทา Palladium Silver รถนำเข้า สามสิบสอง จากเยอรมัน ต้นตำรับจากเยอรมันเลย
ครับ
แล้วสภาพแบบกริบระดับ เก้าสิบ คะแนน ไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ
ใช่
และวันนี้ช่างนัทชัดเจนเนี่ย ได้โอกาสดีเพราะลูกค้า
อืม
ฝากสปา
ถูกต้องครับ
แล้วสุดท้ายฝากขาย
อ่า
จากป้ายแดงกว่า ห้า ล้านบาท วันนี้บอกต้นคลิปเลยว่าไม่เกินล้านบาทแน่นอน และท้ายคลิปถ้าหากว่าดูจบ ช่างนัทจะมีราคาพิเศษให้ด้วย
อ่า
อ้าววันนี้นะครับเมื่อกี้เราพูดกันว่าถ้าหากว่าซื้อกับที่อื่น โดนกันเป็นแสนหรือหลายแสน เพราะว่าไม่มีการ
ครับ
warranty หรือว่าการันตี แต่วันนี้นะครับช่างนัทเนี่ยจะมาเล่าให้ฟังว่าสิ่งที่ว่าการันตี
ถูกต้อง
ขับหนึ่งปีฟรีค่าซ่อมใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง
มีอะไรบ้าง เราจะมาดูรอบๆคันก่อนอ้าวเชิญเลยครับตากล้อง
ครับผม รอบๆคันนะครับผม ก็คือ เกี่ยวกับพวกระบบ ไฟต่างๆ ถ้าเกิดท่าน ซื้อรถกับทางเรานะครับ เราจะรับประกันทุกชิ้นส่วนอะไรเลยนะครับผม พวกไฟถ้าไฟมีปัญหาอะไรเอาเข้ามา ผมดูแลจัดการให้ทั้งหมด ไฟเลี้ยว ไฟขาดหลอดไฟขาดนะครับ ไฟไม่ติดกล่องเสีย อะไรก็แล้วแต่ไฟตรงนี้หลอดขาดหรือว่าแผงวงจรมีปัญหา ผมจัดการให้หมดนะครับผม กระจกมองข้างพับไม่ได้นะครับ สมมุติว่ากระจกใช้งานไม่ได้ ผมดูแลให้ทั้งหมดนะครับผม อ่า ไฟท้าย หลอดเสีย หลอดไม่ติด ไฟไม่ติด ติดไม่ครบ เสียตรงไหนจัดการให้หมดเลย ครับผม อ่า เช่นกัน ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ ก็เกี่ยวกับ ชิ้นส่วนอะไหล่ละกัน ก็คือว่าถ้าชิ้นส่วนไหนมีปัญหา ผมดูแลให้ ครับ
เอาคร่าวๆคือประมาณนี้
ครับ อันนี้คือรอบรอบรอบนอกนะ นี่แค่รอบนอกนะ
ครับผม อ่ะทีนี้จะมาลง
อ่า
detail นิดหนึ่งคันนี้เนี่ยผ่านการสปาพรีเมียมมาแล้ว
ใช่ครับ
ในส่วนของไฟหน้าสปาไฟหน้าหรือยัง
สปาแล้วครับผม
ขัดแล้ว
คันนี้ขัดอย่างเดียว
อ่าปกติมันจะตาเหลือง
ถูกต้อง
คันนี้ก็คือขาวใสแล้ว
ครับ
กระจังหน้าก็ขัดแล้ว
ขัดแล้ว
ล้อก็ทำสีใหม่แล้ว
ทำสีให้ใหม่เรียบร้อย
แล้วสีทั้งคันนี้ผ่านการขัดแล้วก็เคลือบแก้วแล้ว
ถูกต้อง
อ่าสมมติว่างานสีทั้งหมดนี้ไม่ต้องทำแล้วเพราะว่าจบแล้ว
จบแล้วครับ
และก่อนส่งก่อนส่งนี่จะเคลือบให้อีกครั้งหนึ่ง
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมฮะ
เคลือบไปให้อีกครั้งหนึ่ง
อ่าก็เท่ากับว่าจบแล้วในส่วนของภายนอก
ครับ
อ่าล้อและยางก็สวยงามแบบนี้
ใช่
อ้าวทีนี้เราจะมาดูในส่วนของภายในอ่าไปดูความสวยงามเริ่มจาก ฝั่งผู้โดยสารก็ได้ว่าเบาะเนี่ยมีการทำสปาสวยงามขนาดไหน แล้วก็พวกปุ่มต่างๆเป็นอย่างไรบ้างเอาเชิญเลยฮะ
คันนี้คันนี้นะครับก็พวกปุ่มอะไรก็สวยนะครับสวยหมดเลยไม่มีลอกเลยนะครับ พื้นฐานคันนี้มาดีมากนะครับภายในเราก็ทำการ ซักพรมซักเบาะฟอกภายในฟอกเบาะฟอกพวงมาลัย ก็ฟื้นฟูสภาพให้กลับมาใกล้เคียง เหมือนตอนรถออกมาใหม่ๆให้มากที่สุดครับผม
เอาโชว์เลขไมล์นิดนึงช่างนัท
นี่นี่นะครับ โทษนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับผมนี่ เจ็ดหมื่น หกร้อยสามสิบแปดเท่านั้น
แสดงว่าผมไม่ได้โม้
ไม่ได้โม้ครับผม
<laughs>
มีประวัติการซ่อมครบถ้วนนะครับคันนี้
ครับ
ประวัติศูนย์ครบถ้วนเลย
ครับคือสำหรับ CLS สองห้าศูนย์ cdi คันนี้จะเป็นตัว Luxury พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นสายสามก้านวงกลม
ใช่ ครับ ครับ
แล้วก็ในส่วนของออปชันเนี่ยจะไม่มีหลังคาสลูปอ่านี่คือข้อแตกต่างนะ
ซันรูฟใช่ จะไม่มี
อ่าแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะเน้นผู้ใหญ่เน้นความ Luxury
อืม
แล้วก็ช่วงล่างที่นุ่มนวลกว่า เอ เอ็ม จี
ใช่
ถ้าเป็น เอ เอ็ม จี เนี่ย trim มันก็จะเป็นพวกอลูมิเนียมเป็นลายไม้ด้าน
อืม
แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยก็จะเป็นสามก้านท้ายตัด
สายตัดครับ
เกียร์อัตโนมัติเจ็ด speed เหมือนกันคันนี้มี
ถูกต้อง
Navigator
ครับ
เป็น ดี วี ดี จากโรงงาน
ครับ
แล้วก็ภายในเนี่ยก็จะเป็นเบาะสีเทา
ครับ
ก็คือเน้นความหรูหราสง่างามไฟเป็นไลท์สีส้ม
ครับ
ครับแล้วก็สี่ประตูสี่ที่นั่งกระจกไฟเบลดนี่คือลักษณะของ
ใช่
ซี แอล เอส คือดีไซน์มันเป็นคูเป้
อืม
อ่ามันก็จะมีความสวยงามแบบนี้โดยเฉพาะผู้หญิงหรือว่าสาวๆเนี่ยจะชอบมากทั้งนั้น
ใช่
เพราะว่า รถแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเหมาะกับคนที่ มีคล้ายๆกับว่ามีรสนิยมที่แตกต่างจากรถซีดานทั่วไป
อืม ใช่ครับ
ถ้า E-Class อาจจะดูเป็นผู้ใหญ่นิดนึงอาจจะดูเป็นผู้บริหารใช่ไหมแต่พอเป็น
ใช่ใช่
ซีแอล เอส เนี่ยมันเหมือนกับถ้าผู้ชายก็เป็นแบบว่าคนที่ต้องการความตื่นเต้นในชีวิตถ้าพูดง่ายๆคือแบบอาจจะแบบมีสาวๆมองอ่ะ
อืมอารมณ์สปอร์ตสปอร์ตหน่อย
อ่า ใช่คือต้องการพราวเสน่ห์ต้องการความภาคภูมิใจในการขับขี่แล้วสเปคมันเนี่ยคล้ายๆกับ
ใช่
S-Class เลย
ครับ
เห็นไหมครับนี่ก็คือความสวยงามเนาะคะแนนความภายในเนี่ยสวยงามหมดแล้วเนี่ยสปาเสร็จแบบนี้เนี่ยได้กี่คะแนน
คันนี้นี่ก็เก้าสิบคะแนนเลยนะ
ครับเก้าสิบคือภาพรวมเนี่ยเก้าสิบหมดเนาะ
ครับครับผม เก้าสิบแน่นอน
เพราะว่ารถมันเดิมโรงงาน
อยากให้มาดูครับ
ใช่ครับผมอ่ะที่เราไปดูส่วนของ
อืม
ล้อและยางนิดหนึ่งไหนๆก็สปาแล้วว่ามันงดงามขนาดไหนปกติล้อมันจะมีขี้เกลือใช่ไหม
อ่าก็ ใช่ครับก็คือ พวกล้อเนี่ยถ้าเกิดว่าปกติแล้วเนี่ย เวลามีการ service อะไรอย่างเงี้ย พวกสีพวกจุดอะไรที่เวลาถอดน็อตอะไรเนี้ยบางทีมันอาจจะเป็นรอยได้แล้วก็กระเทาะได้ ก็อาจจะมีรอยตามขอบอันนี้เราเก็บให้เรียบร้อยคือสีต้องไม่มีล้อต้องไม่มีรอยเลยนะครับผมแล้วก็พวกดุมข้างในเราก็จะพ่นให้เหมือนกับสเปคโรงงานนะครับผม ให้ดูสะอาดสะอ้านเรียบร้อย แล้วก็ center cap นะครับ อันนี้เราก็เปลี่ยนให้ใหม่ทุกคันนะครับผม ถ้าเข้าทำการสปากับเรานะครับ
ครับยางยางตัวนี้ปีไหนช่างนัดดูหน่อย
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
เป็น Advan ใช่ไหมโยโก Advan ใช่ไหมสปอร์ตนะ
ใช่ครับตัวนี้เป็น Advanced Sport นะครับผม
ปียี่สิบสี่ป่ะปีปีที่ผ่านมาป่ะ
ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม
อ่ะโอเคถือว่ายางใหม่ผ่าน
ยังใหม่ สภาพดี
ครับ
ดอกยังหนาๆเลยนะครับ
ครับ คือมาตรฐานเรื่องของยางกับช่างนัดเนี่ย
อืม
ถ้าเกินสามปีคือเปลี่ยนให้ใหม่
เปลี่ยน
ใช่ไหม
ใช่
ครับว่ากันที่สามปีขึ้นไปเนาะอาทิตย์มาดูด้านท้าย
อืม
รถที่สปาเสร็จเนี่ยไฟมีการขัดแล้ว
ขัดเคลือบให้เรียบร้อยแล้ว
โครเมียมพวกนี้มีการขัดแล้ว
ใช่ครับ
มันถึงเงางามแบบนี้
ถูกต้อง
แล้วก็แบตตัวนี้ก็จะเป็น CDI ก็คือ Common Rail Direct Injection นั่นก็คือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบเนาะ
ครับ ครับ
อ่ะทีนี้มาดูในส่วนของห้องท้ายที่วันนั้นเราสปาให้ดูว่าหลังจากสปาเสร็จจะเป็นยังไงมันจะสวยงามขนาดไหนฮะ
อ่ะโอเค ก็เดี๋ยวเริ่มจากตรงนี้ก่อนละกันนะครับผม จากการสปา แต่เดี๋ยวพวกพรมกระดุมเนี่ย เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะ อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับผม ก็เดี๋ยวออกเลยละกัน
เดี๋ยวไม่เห็นสภาพแท้ๆเลยเนาะเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหม
อ่าใช่
สักหลาดจะฟูมากเพราะว่า
อืม
มันมี cover ปิดอยู่แล้วการใช้งานน้อย
ถูกต้อง ครับ อ่า เนี่ยเราก็ จะฟอกให้สะอาดเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวมาดู หลุมล้ออะไหล่กันนะ ถ้าว่าได้ดูคลิปก่อนหน้านี้จะเห็นยางอะไหล่ว่าจะเป็นสภาพไหน อันนี้คือหลังทำการสปาเรียบร้อยแล้ว ก็คือจะเป็นสภาพนี้เลย
กลิ่นเป็นยังไงบ้างฮะ
กลิ่นก็ต้องหอมแน่นอน
หอมเลยนะ
อ่า
อ่ะให้ดูตัวถังนิดนึงฮะเผื่อท่านผู้ชมไม่ดูว่าเคยผ่านการชนท้ายมาไหมอ้าวนิดนึง
ครับผม ก็ ก็ทางนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวพาดู นี่ครับ อ่า นี่ครับ ไม่มีนะครับ ทุกอย่างคือเดิมๆหมดเลยนะครับ ซีลอะไรคือเดิมๆหมดเลยนะครับ นี่
น็อตเดิมสีเดิมตะเข็บเดิมนะ
ถูกต้องครับพี่วิน
รอยปัดไม้กวาดเดิมนะ
ใช่
อ่ะโอเคก็ถือว่าในส่วนของตัวถังด้านท้ายผ่าน
ครับ
อ่ะทีนี้เราจะมาดูกันในส่วนของ ฝั่งซ้ายอ่ะเชิญครับตากล้อง
อ่า
ฝั่งท้ายผมขออนุญาตเปิดโชว์เลยอู้อยากเข้าไปนั่งเย็นเลยช่างนัด
ลองเข้านั่งดูครับพี่วิน
ใช่ไหม ถ้าผมขับไปเย็นนี้นี่ได้สาวไหมผมว่าได้สาวควงแน่นอนนะ
โอ้ยได้แน่นอน
ใช่ไหม
น่าจะได้ประมาณสองคนน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแอบเมียดีกว่านะ หรือว่าเราไปด้วยกันไหม
เอ้ย ไม่เอาผม ผมรักครอบครัว
<laughs> โอเคโอเคโอเคฮะ
<laughs> เราเล่นเราเล่น
ท่านผู้ชมคือรถล่านะเขาเรียกเนาะ
ใช่
ถ้าเป็นสมัยเรียนมหาลัยถือว่ารถล่าเลยนะเนี่ย
นั่งนั่งสบายนะ ผมว่าพี่วินลองนั่งดูดีกว่า
เออ นั่งสบายผมลอยคือนั่งแล้ว
เออ
ครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันสี่คนเห็นไหม
อืม
ปกติเนี่ยถ้าเป็น E-Class มันจะห้าที่นั่งใช่ไหมอันนี้คือสี่คนมีตรงคอนโซลกลางมันบังอยู่นะ
ใช่ ใช่
ไม่สามารถจะข้ามไปได้
ใช่
คือความ luxury
อืม
มันต่างกันนะ
ใช่
อ่ะโอเคก็ถือว่าสภาพผ่านท่านผู้ชม เอามาดูส่วนของฝั่งผู้โดยสารด้านหน้า ก็จะมีเบาะไฟฟ้า memory สามจุด
ครับ
ถือว่าเป็นแพ็กเกจเต็มเลย
ต้อง
นะครับแล้วก็สภาพกริบเลย
เช่นกัน ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ
นี่ครับคือคุณไม่ต้องเสียเวลาไปทำเอง
ใช่
หลังคาก็เก็บงานเรียบร้อยแล้ว
เก็บเรียบร้อย
อ่าไม่ตกท้องช้างแล้ว ซึ่งภายในเนี่ยเฉพาะหลังคาเนี่ยก็ว่ากันเกือบหมื่นแล้วนะ
ถูกต้องครับ
อ่าพวกปุ่มพวกเบาะ stitching ต่างๆเนี่ยก็เก็บรายละเอียด
อืม
ถือว่าประหยัดต้นทุนไปเยอะ
ใช่
แล้วก็สำหรับคันนี้บอกเลยว่ายอดเยี่ยมเพราะว่าสภาพมันเดิมโรงงานท่านผู้ชมอ่ะทีนี้เราจะพามาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์ช่างนัททีนี้
ใช่ครับ ครับผม
ปัญหาส่วนใหญ่ของเครื่องยนต์เนี่ย
อืม
ของรถยนต์เนี่ยมันจะอยู่ในห้องเครื่องยนต์นี่แหละใต้ฝากระโปรงนี่แหละอ้าวเป็นอย่างไรบ้าง
ก็ว่ากันด้วยปัญหานะครับของรุ่นนี้นะอาจจะเปิดกว้างๆเลย
อ้าวเราพูดสเปคก่อนก็แล้วกันตัวนี้เป็นดีเซลเทอร์โบ
อ่ะ ครับ
สองจุดสอง ลิตร โอ เอ็ม หกห้าหนึ่ง
ครับ
ใช้อยู่ในหลายรุ่น
หลายรุ่น
จุดเด่นคือประหยัดมากกว่า สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร บางคนก็อาจจะขับได้ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ เลย นี่คือจุดเด่นของเขา
อืม
ปัญหาที่ลูกค้าเจอนะเวลาซื้อรถมือสอง หัวฉีด
ครับ
หลักๆเลยหัวฉีดฐานกรองน้ำมันเครื่อง
ใช่
ปั๊มน้ำวาล์วน้ำ
อืม
ท่อน้ำข้างเครื่อง ท่ออินเตอร์ ตลอดจนอาจจะมาถึงออยเกียร์ด้วยนะ
อืมท่อดีด้วย
ใช่ไหมครับ
ครับ
นี่คือปัญหาแต่ว่าเรามาดูสภาพคันนี้ช่างนัดตรวจสอบมาแล้ว perfect ระดับกี่คะแนน
ก็ตามที่บอกไว้นะครับ คันนี้ เก้าสิบ คะแนนเลยนะครับ พวกระบบเครื่องยนต์อะไรทุกอย่างเนี่ย คันนี้ service ศูนย์มาตลอดนะครับ ทุกอย่างชัดเจนนะครับ มีประวัติชัดเจน
เอาเราเรามาดูตัวที่เขาเปลี่ยนมาก่อนตัวที่พวกเขียนเขียนนี่เอาช่างนัด
อืม
present เลย
นี่ครับ ก็คือพวกเอ่ออันนี้เป็นถังพักน้ำนะครับ ก็เพิ่งเปลี่ยนไป ท่อน้ำท่อเล็ก อันนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนนะครับผม เปลี่ยนมาหมดแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเปิดเปิดฝาเครื่องดูเลยไหมฮะ
อ่าเปิดไปเลยนะฮะคือมีจุดที่เจ้าของเดิมดูแลมาบ้างบางส่วน
ใช่ใช่ใช่
อ่ากล่อง อี ซี ยู ก็ทำมาแล้ว
ใช่ครับ
เห็นไหมที่เหลือก็จะเป็นหัวฉีดอ่ะหัวฉีดนี่ยังไม่ได้ทำเนี่ยหัวฉีดสี่หัวนะเพราะว่าไปเป็นดีเซลสี่สูบ
ใช่หัวฉีดยังเดิมอยู่ ครับ
เนี่ยเหลือฐานกรองน้ำมันเครื่อง
ใช่
อาจจะเหลือหม้อน้ำด้วย
ท่อน้ำข้างเครื่องคันนี้เปลี่ยนมาแล้ว
อ่า เอาก็รอดไป
อ่ะ
ครับผม
ครับผม
เนี่ยพวกท่อน้ำตัวนี้ยังอยู่นะ
ใช่ใช่นี่
ท่อน้ำข้างฐานกรองเนี่ย
ใช่ครับ
อันนี้ก็ยังได้ได้อายุแล้ว
ได้อยู่แล้ว
ครับเทอร์โมสตัทอยู่ตรงไหนช่างนัท
เอ่อวาล์วน้ำนะครับ
อ่าอยู่ตรงนี้นะมันใต้ตรงนี้นะ
อยู่ใต้ข้างใต้นี้จะมองไม่เห็นนะครับผมนี่
ครับผม ส่วนเทอร์โบไม่ค่อยมีปัญหานะตัวนี้
ตัวนี้ไม่ค่อยมีปัญหา ไม่มีปัญหาเรื่องเทอร์โบไม่มีปัญหาครับ
อ่ะทีนี้เราก็มาว่ากันที่สภาพคือช่างนัทเหมารวมว่า เก้าสิบ คะแนนทั้งหมด
ใช่
ช่วงล่างยกห้อยตรวจหรือยัง
ตรวจให้เรียบร้อยแล้ว
ลูกหมากปีกนกเหล็กกันโคลง
สวย
ผ่าน
ผ่าน
โช้คผ่าน
ผ่าน
ระบบไฟฟ้าผ่าน ใช้งานได้หมดเกียร์เจ็ด
ใช่ครับ ครับ
speed โอเคผ่าน
โอเค
คือ เก้าสิบคะแนนท่านผู้ชมไม่ใช่ ไม่ใช่ว่า เก้าสิบคะแนนแบบพูดคือผ่านการตรวจสอบมาแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น ที่เราพูดกันเนี่ยจริงๆมันเจ็ดหมื่น
ถูกต้อง
นิดๆเหมาเป็น เจ็ดหมื่น ก็แล้วกัน
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยระดับ เก้าสิบ คะแนนเนี่ยจาก ห้า ล้านวันนี้เหลือราคาไม่ถึงล้านที่เราพูดกันนะ
อืม อ่า
แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมดูคลิปจบมันก็จะมีราคาสุดพิเศษ
อืม
ปกติราคาคันนี้อยู่ที่หน้าร้านนะ ผมจะแจ้งให้ท่านผู้ชมรู้ก่อนว่ามันอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
อืม
นะครับนี่คือราคาหน้าร้านนะราคาสมมติว่าคนที่ไม่ได้ดูจากคลิปมาเนี่ย
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นราคาหน้าร้านก็คือเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
อืม ใช่
อีก หนึ่งพัน ก็เป็นหนึ่งล้านเนี่ยความหมายคืออย่างนั้นแต่ทีนี้ สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่ โอเคแล้วล่ะรู้แล้วว่าสภาพรถแบบนี้
ครับ
ก็ยังมีความกังวลใจในเรื่องของการการันตีนั่นแหละอย่างที่ผมพูดว่า
ครับอืม
ซื้อที่อื่นไม่มีการันตี
อืม
อาจจะมี เจ็ดแสน กลาง
ใช่
ใช่ไหม เจ็ดแสน กว่าๆ
ครับ
อาจจะโผล่แปดด้วย
ประมาณนั้น
เพราะเลขไม่น้อย
ถูกต้อง
ทีนี้เนี่ย ที่เราพูดทั้งหมดนี้เนี่ยคุณรับผิดชอบเองหมดนะ สมมติว่าซื้อไปสามเดือนเจอหัวฉีดเนี่ย หัวฉีดก็ว่ากันเกือบแสนแล้วเหมือนที่เราคุยกันมาก่อน
ถูกต้องครับใช่ครับ
ก็เท่ากับซื้อมีวารันตีแล้วนะ
อืม
แล้วส่วนอื่นฐานกรองน้ำมันเครื่องก็หมื่นกว่าใช่ไหมโอ้เยอะแยะมากมายถ้าเป็นกล่อง
ใช่
อี ซี ยู ก็ถ้าซ่อมได้ก็หลักหมื่นซ่อมไม่ได้ก็สี่ห้าหมื่น
หลักหมื่น ถูกต้อง
เอากันว่าสองแสนอาจจะไม่พอ
ไม่พอ
ถ้าซื้อที่อื่นนั่นก็คือเราได้ยินข่าวบ่อยๆสำหรับคนไหนที่อาจจะดูรถเป็นซ่อมรถเป็นบีอูมีความรู้ความสามารถมีเวลาในการซ่อมมีความสุขก็ซื้อรถราคาถูกได้แต่วันนี้เราจะให้คนที่ชอบที่เดียวจบทุกอย่าง
ถูกต้อง ครับ
นั่นก็คือเพื่อนำไปสู่การดูแลแบบ วี ไอ พี ด้วยตัวช่างนัทเองตลอดเวลาหนึ่งปี
ครับผม
คุณเสียไม่ต้องจ่าย
อืม
ความหมายคืออย่างนั้น
ใช่
อ้าวสมมุติยกตัวอย่างเนี่ย ก็จะมีการการันตีแบบ อะไรเทียบกับอะไรแท้ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
ผมก็จะยกตัวอย่างว่าสิ่งไหนที่คุณจะได้เป็นอะไรเทียบถ้ามันเสียขึ้นมาอ่ะยกตัวอย่างแบบ
ถ้าเป็นอะไรเทียบก็เช่น พวกช่วงล่างพวกอะไรประมาณนี้นะครับผม
อาจจะเป็นพวกยางเส้นเกียร์ลูกหมากกันโคลง
ใช่อย่างเป็นเครื่องอย่างเกียร์อันเนี้ยเราก็อ่าจะเลือกเป็นอะไรเทียบให้นะครับ
ปีกนก
ปีกนก
ผ้าเบรกจานเบรก
ถูกต้อง อ่า
อันนี้อาจจะให้เทียบได้
ผ้าเบรกผ้าเบรกเราก็จะมีสเปคของเราที่เราเป็นมาตรฐานของเรา
ครับ ครับ
นะครับผม
คืออย่างน้อยคือเทียบมาตรฐาน
ใช่
นั่นคือได้แล้วถ้าเป็นพวกเครื่องยนต์ล่ะอย่างเช่นฐานกรองน้ำมันเครื่อง หัวฉีดท่อน้ำข้างเครื่องพวกนี้ให้เป็นแบบไหนฮะ
ของแท้ครับ
ให้เป็นแท้
ถูกต้อง
แล้วแท้ก็คือสเปคของช่างนัทนะ
ใช่ครับ
ครับแล้วพวกของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายมันเบรก power มาตรฐานน้ำมันเบนซ์ใช่ไหม
อืม Mercedes-Benz อยู่แล้วเราใช้เบนซ์อยู่แล้ว
โอเค ครับ
ครับ
อันนี้รวมค่าโอนด้วยไหม
ก็เดี๋ยวรวมให้ได้
คือคือพูดง่ายๆคือคุณจ่ายก้อนเดียว
<laughs> จบเลย
อ่าท่านผู้ชมจ่ายก้อนเดียวจบเลยถ้าอยู่ในกรุงเทพไม่อยากมารับเนี่ยในรัศมีสามสิบกิโลเมตรส่งรถสไลด์ถึงบ้านเลย
สไลด์ให้ด้วยอ่ะ
ใช่ครับก็คือรวมอยู่ในนี้หมดแล้ว
ครับผม <laughs> ครับ
โอเคทีนี้จะมาให้ช่างนัทแจ้งราคาของผม เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ครับ
อีก หนึ่งพัน ก็หนึ่งล้าน
ครับ
อ่าจากห้าล้านเหลือหนึ่งล้านพูดง่ายๆของผมแต่วันนี้อย่างที่ผมพูดต้นคลิปดูจบจะมีราคาสุด Exclusive อ่าช่างนัทมีราคาเท่าไหร่ฮะ
ครับ ก็สำหรับเอ่อ CLS สองห้าศูนย์ คันนี้นะครับผม CDI นะครับ ก็ราคาราคาอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่น บาท ครับผม พร้อม warranty หนึ่งปีเต็ม โดยมาตรฐานช่างนัทชัดเจน อู่ Benz VIP ครับผม
ขับหนึ่งปีฟรีค่าซ่อม
ถูกต้อง
การันตีโดยเจ้าของอู่เองท่านผู้ชมอ่ะ
<laughs> ครับ
ก็เอาเป็นว่า
ครับผม
ให้มาดูด้วยตัวเองแล้วกัน
มาดูก่อนมาดูก่อน
อ่ะ
อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจมาดู
มาดูก่อนมาทดลองขับ
มาพูดคุยกัน
เชื่อมั่นแล้วค่อยจ่าย
ถูกต้อง
ไม่ถูกใจไม่ต้องจ่าย
ไม่ว่ากัน
ดีกว่าเนาะคือคือคือไม่ถูกใจไม่ต้องจ่ายพูดง่ายจะซื้อทำไมเมื่อไม่ถูกใจอ่ะเอาให้เคลียร์ให้ถูกใจค่อยจ่าย
อืม ใช่ ใช่ครับ เอาให้เคลียร์ ใช่ครับ
ความหมายคืองั้นแล้วถ้าหากว่ามีรถอยากจะ trade ละ turn ล่ะเอารถมา turn ได้ไหม
ได้เอามาดู
เอาสมมุติว่ามีสองหนึ่งสองมี ดับเบิลยู สองศูนย์สี่หรือมีรถญี่ปุ่นแคมรี่แอคคอร์ด
ยินดีครับ
วีกงวีโก้ฟอร์จูเนอร์ turn ได้หมด
ได้ก็ลองส่งมาให้ดูก่อน
มาคุยกันนะ
คุยกันคุยกันลองอยากให้มาดูคันนี้ก่อนแล้วกัน ไอ้พวกนั้นน่ะไม่ยากหรอก
<laughs> ให้ถูกใจคันนี้ก่อนนะ
ใช่ใช่ใช่
ให้ถูกใจให้ผ่านก่อนท่านผู้ชม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะโอเคงั้นแจ้งเบอร์โทรแล้วก็ที่อยู่ได้เลย
ครับผมถ้าท่านใดสนใจนะครับผมก็สามารถติดต่อได้นะครับผมช่างนัทชัดเจนอู่ Benz VIP นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ครับ
อยู่ที่ไหนครับผม
สถานที่อยู่ที่รามอินทรา เก้าสิบสาม นะครับผมเข้ามาประมาณ สองร้อย เมตรซ้ายมือนะครับผมอยู่ทางซ้ายมือ วันเวลาทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับ
ก็ถ้าหากว่าท่านผู้ชมต้องการขับรถเบนซ์มือสอง หนึ่งปีฟรีค่าซ่อม
ครับ
มีแห่งเดียวเท่านั้นอยู่ย่านรามอินทราโดยเฉพาะคนที่อยู่ย่านนี้
ใช่ อืม
รามอินทราคลองสามวามีนบุรี
อืม
บอกเลยครับว่านี่คือโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณแล้วเพราะว่าจากการซื้อรถมือสองที่ผมศึกษามานะไม่มีใครไม่ได้จ่ายค่าซ่อมฮะยิ่งใช้นานยิ่งหลายแสนเพราะทุกอย่างมันได้ซ่อมหมดแล้วแต่วันนี้ถ้าหากว่าคุณอยากสบายใจไม่ต้องปวดหัวไม่ต้องไปหาอู่
ใช่ ใช่ครับ อืม
ทั้งเครื่องยนต์ช่วงล่างเกียร์ทั้งความสวยงามมันจบที่นี่หมดแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณช่างนัทมากที่มีทางเลือกดีๆแบบนี้ให้กับท่านผู้ชมขอบคุณมากครับ
ใช่ ยินดีมากครับพี่วินครับ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องรถเบนซ์ปรึกษาช่างนัทชัดเจน อู่ Benz VIP ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ช่างนัทชัดเจน อู่ Benz VIP การันตีมากที่สุดในย่านรามอินทรา